โอ้โห น่าทานจังเลยค่ะ
น่าทานก็เรียนเชิญมาทานครับ ร้านบุ๋มบิ๋มหมูกระทะบุฟเฟ่อยู่ในซอยโรงเรียนอัมพรไพศาลหรือถนนสุขาประชาสรรค์สามปากซอยสิบหกปากเกร็ดนนทบุรีนี่หมูกระทะบุฟเฟ่สองร้อยสิบเก้าทานได้ทั้งร้าน ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาปิ้งย่างชาบูเพิ่มเตาละเจ็ดสิบเก้าเปลี่ยนเตาเปลี่ยนกระทะฟรีโปรเดือนเกิดเจ้าของวันเกิดลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้ามาทานเกิน สิบ คนขึ้นไปเจ้าของวันเกิดทานฟรี เปิดทุกวันบ่ายสามปิดตีหนึ่งโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง แปด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง และ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สอง หนึ่ง สี่ แปด สาม สอง เมื่อกี้น่ะเป็นไฮไลท์ที่ผมสรุปมาให้แล้ว ต่อไปนี่เป็นรายละเอียดเพิ่มเติม วัตถุดิบหมูอยู่ในตู้แช่เย็นมีฝาปิด ด้านนี้เป็นทะเล เนื้อริบอายใบพายเกรดเอ กุ้งแม่น้ำกุ้งเป็นตัวใหญ่โลละสี่ร้อย ด้านนี้ไข่มาม่าผักต่างๆ
โอ้โห ชอบมากเลยค่ะ
ด้านนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มหมูกระทะ น้ำจิ้มโคราช เครื่องเคียง เครื่องปรุงต่างๆ
รสเด็ด
ด้านนี้ก็รสเด็ดครับอาหารจานเดียว อยู่ในฝาปิดสะอาด มียกน่าทานครับ ข้าวผัด ลาบปีกไก่พะโล้ แกงเขียวหวานก็มีนะครับ
โอ้โห น่าทานจังเลยค่ะ
ด้านนี้ของทานเล่นและผลไม้ตามฤดูกาลเยอะมาก ยกมาทั้งสวนเปล่าครับเนี่ย <laughs> ส้มตำก็มีครับบริการตัวเองได้เลย น้ำแข็งใสขนมหวานหลากหลาย ไอศครีมหลายรสชาติ ด้านนี้ก็เป็นเมนูน้ำชงครับ น้ำอัดลมก็มีให้เยอะครับ อาหารเพียบสุดคุ้ม น้ำส้มองุ่นแก้งห้วย สมุตี
น่าอร่อยจังเลยค่ะ
เมื่อสำรวจอาหารครบทั้งร้านแล้ว ก็มาตักที่ต้องการจะทานเลยครับ เตาหมูกระทะบุฟเฟ่สองร้อยสิบเก้า ตักได้ทั้งร้านไม่อั้นไม่จำกัดเวลา เฉพาะเตาหมูกระทะนะครับ ถ้าอยากเพิ่มเตาปิ้งย่างหรือชาบู เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยเพียงเตาละเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับ
โอ้โห ชอบมากเลยค่ะ
แล้วก็ได้เวลาปรุง โมเมนต์นี้ถ้ามากันหลายคนยิ่งสนุกยิ่งอร่อยครับ <laughs> เรียนเชิญที่ร้านบุ๋มบิ๋มหมูกระทะบุฟเฟ่อยู่ในซอยโรงเรียนอัมพรไพศาลเป็นซอยเดียวกับถนนสุขาประชาสรรค์สามปากซอยสิบหกเข้าทางซอยวัดกู้หรือตลาดปากเกร็ดได้ กุ้งแม่น้ำกุ้งเป็นตัวใหญ่
รสเด็ด
อันนี้ก็รสเด็ดครับน้ำจิ้มหมูกระทะน้ำจิ้มโคราชน้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้โห ชอบมากเลยค่ะ
อาหารเขาเยอะครับ ผมก็เลยจัดหอยนางรมทรงเครื่อง สดใหม่สะอาดเคี้ยวฟินอร่อยเพลิน <laughs> ร้านกว้างโต๊ะนั่งเยอะ รับจัดเลี้ยงในร้าน ส่งฟรีละแวกร้าน ร้านอยู่ในซอยโรงเรียนอัมพรไพศาล เป็นซอยเดียวกับถนนสุขาประชาสรรค์สามปากซอยสิบหก เข้ามาในซอยนี้ราวสองกิโลเมตร ร้านอยู่ขวามือ ส่วนด้านนี้มาจากตลาดปากเกร็ดหรือซอยวัดกู้ มาที่ถนนสุขาประชาสรรค์สามปากซอยสิบหก ร้านอยู่ซ้ายมือ จอดรถหน้าร้านและข้างร้าน หรือมาตาม Google Map ก็หาง่าย เพจร้านบุ๋มบิ๋มหมูกระทะบุฟเฟ่ขอบคุณครับ สวัสดี